นี่ นี่ ไปทำคลิปเร็วลุก
อืม
ลุกทำคลิป
โอ้ยจะนอนอยู่ไหม ทำคลิปอะไรอีกอ่ะ
ก็ทำคลิปไปแหละนะนะลุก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 
อันนั้นเอาเหมือนเมื่อวานนะ พี่หนึ่งเป็นคนเดินหน้านี่จะเอาขวด
แบบไหน
เพียงใส่
เอาฉากนั้นใช่ไหม
อืม
แต่รอบนี้ให้เดินข้างหน้านี้จะเดินข้างหลัง
อืม
ได้สิไป
โอเคนะ
โอเคไปแต่งตัว
ไป
โอเคเลย เฮ้ยฉากนี้เรา จะทำจริงๆเหรอฉากนี้
จะทำค่ะ
ฉากนี้นะเราก็เล่นไปแล้วนะเมื่อวานน่ะ
ใช่ วันนี้จะเล่นครั้งสุดท้ายอีกครั้งเดียว
ครั้งสุดท้ายนะ
เออ ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายโอเคป่ะ
โอเคโอเคโอเคก็โอเคเล่นก็เล่นฉากนี้ อ่ะพร้อมแล้วไปมาถ่ายเร็วเดี๋ยวหาขวดก่อนนี่ ขวดน้ำตีแรงๆเลยนะจ๊ะ นี่แบบเอาแบบแรงๆเลยนะไม่ต้องยั้งโอเคนะ
ให้ โอเค
ไป
เดี๋ยวจัดให้
เอา มาเอาเนี่ยขวดน้ำ ถือขวดน้ำไว้ ถือถือขวดน้ำไว้แล้วก็เดินมาตรงนี้นะ อ่ะเดินมาตรงนี้นะถือถือขวดน้ำ
เดินถึงตรงนี้แล้ว